สวัสดีครับผมเป้บ้านใหม่รถมือสองนะ วันนี้ผมจะมา นำเสนอรถไทเกอร์หัวเดี่ยวนะครับ คันนี้จะขายตามสภาพสีไม่ค่อยสวย แต่เครื่องดีนะคัสซีสวย ครับ สีมีริ้วรอยตามการใช้งานนี่นะ ผมเดี๋ยวให้เปิดให้ดู ครับผมนี่นะครับ จะมีไฟท้ายที่มันแตกคือเราจะขายไปตามสภาพนี้นะ ครับ โอเค คันนี้ ขายในราคา 79,000 บาท เป็นเครื่อง D4D นะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้ นี่นะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะ แปลง มันมีเบาะขาดหน่อยๆครับผม รถคันนี้ขายอยู่ที่ 79,000 บาทนะครับ Toyota Tiger D4D ปี 2003 นะ หัวเดียว เนี่ยนะครับ สนใจติดต่อได้ที่บ้านใหม่รถมือสองนะครับ 0875810863ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมครับ